ครับ สวัสดีครับ ผมเอ่อ ภูวเดช เจ้าเซงนะครับ เป็นหนึ่งใน เอ่อผู้ก่อตั้งคนของแผ่นดิน ตั้งแต่เอ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาณวันนี้เนี่ยพวกเรามีความรู้สึกเอ่อ ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่เอ่อคนของแผ่นดินมีความก้าวหน้า ในกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของเรานี่ก็คือว่าเราเอ่อมาเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะเอ่อพระมหากษัตริย์ของเราและก็องค์ราชินีของเรานะครับ แล้วก็มาประสานงานมาประสานคนในพื้นที่ให้มีความเข้าใจ ให้อยู่อย่างเข้าใจเข้าถึงเอ่อพัฒนานะครับ พวกเราเอ่อรู้สึกเอ่อดีใจเป็นอย่างยิ่งในวันนี้เนี่ยเอ่อกิจกรรมของเราก็มาถึง เอ่อในกลุ่มย่อยต่างๆ เราประชุมกันหลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าในกลุ่มใหญ่วันนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ แล้วก็จะมีอะไรพูดจากันให้พวกเราได้เข้าใจนโยบายและแนวทางของเอ่อคนสามจังหวัด โดยเฉพาะคนเอ่อคนของแผ่นดินที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความเข้าใจในเอ่อฐานะความเป็นอยู่ทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับ ถึงแม้เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองก็แล้วแต่ แต่ว่าให้เข้าใจนะฮะ เพราะทุกวันนี้เราหนีเรื่องการเมืองไม่ได้ มันต้องเจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อวันนี้จึงขอขอบคุณเอ่อพวกเราทุกคนที่มาร่วมกันอย่าง อย่างเอ่อมากมายในวันนี้ ขอบคุณครับ
นะ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ร่วม ที่ได้มาร่วมกับคณะ เอ่อ คนของแผ่นดินนะคะ ได้ ได้มาเห็นความอบอุ่นของที่นี่แล้วรู้สึก ประเทศไทยน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ ภูมิใจค่ะ ที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทยค่ะ
มามาครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
มาครั้งแรกในภาคใต้
มาถึง ครั้งแรกค่ะมามาครั้งแรกเลยค่ะ
มา ครั้งแรก ไม่รู้สึกกลัวอะไรครับ
ไม่รู้สึกกลัวเลยค่ะ รู้สึกอบอุ่นค่ะ
อบอุ่น
รู้สึกอบอุ่นมาก ๆ ได้เห็นพี่น้อง ชาวมุสลิม ที่มีจิตใจที่รัก แผ่นดินไทยอะค่ะ ตรงนี้รู้สึกอบอุ่นจริง ๆ ค่ะ
ครับ
ขอให้มีความรักความสามัคคีนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ